อ่ะบิลลี่บูชาไปเยอะเลยนะ นะอ่ะถาม
Ah, uh, พระอาจารย์อนุวัฒน์ uh, is very quite famous now lah for for the current young monk, and I think he's uh, uh, he's under the lineage of Luang Por Wat Kositaram. So I think his Mita very good. I love the amulet, especially the Khun Phaen.
อ๋อ โอ้นะฮะเนี่ยเขาชอบคุณแผนเนาะอ๋อนะฮะนี่
Thank you.
Thank you นี่
อ่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมพระอาจารย์ตรงนี้กันดีกว่า
คลื่นมหาชนแห่ร่วมงานวัดทางเรือ พระอาจารย์อนุวัฒน์เป็นประธาน ไหว้ครูบูรพาจารย์เสกวัตถุมงคล พระสมเด็จปรกโพ ผงดวงเศรษฐี บวงสรวงหางประทัดเลข เก้าแปด หกห้าแปด เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดทางเรือจังหวัดอ่างทองได้มีพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ พิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษก พระสมเด็จปรกโพ พระผงดวงเศรษฐี และนำเลิก เหรียญหนุมาน รุ่นขุนอาสาชนะชัย พระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดทางเรือจังหวัดอ่างทอง ซึ่งถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ที่มีพิมพ์ทรงงดงาม อีกทั้งอักขระยันต์ที่พระอาจารย์ให้ใส่ไว้ในเหรียญ ล้วนเป็นอักขระที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก ช่วงเช้าทำบุญฉันภัตตาหารพระภิกษุ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยพราหมณ์หนู อ่านองค์การบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวา และกล่าวอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณโน มีการจุดประทัดถวาย หางประทัดได้เลข เก้าแปด หกห้าแปด ซึ่งกล่าวกันว่าน่าจะเป็นเลขเด็ด จากนั้นเป็นพิธีไหว้ครูครอบเศียรด้วยบาทพระที่ลงอักขระยันต์แก้วชิงดวง โดยพระอาจารย์อนุวัฒน์ ครับนะท่านก็ เจิม เครื่องมือนะครับนะที่มาเข้าร่วมพิธีนะครับเป็นเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็สิ่งมงคลที่ทาง คนที่มาไหว้ครูเอาเข้ามาร่วมพิธีนะครับนะเราจะเห็นว่าอย่าง นะแม่โพศพนะแม่นางกวักนะครับแล้วก็นะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับนะบางคนก็เป็นนะถ้าเป็นราชการก็มีนะมีบั้งนะแล้วก็มีดินสอมีปากกามีค้อนนะมีเครื่องพ่นนะพ่นยานะมีเครื่องมือทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็มาร่วมพิธีท่านก็เจิมให้นะฮะ ท่านเจิมให้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะแต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือว่า มีคนเอาวิทยุทรานซิสเตอร์นะครับมาให้เจิมด้วยไม่รู้ว่าเขาอาชีพอะไรนะครับนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเขาอาชีพอะไร นะครับ นะฮะ จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลพระสมเด็จปรกโพพระผงดวงเศรษฐีและนำเลิกเหรียญหนุมานรุ่นขุนอาสาชนะชัยณมณฑลพิธีวัดทางเรือจังหวัดอ่างทองโดยมีพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจุดเทียนชัยนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนานนับชั่วโมงจากนั้นเมตตาพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยเข้าตอกดอกไม้ดับเทียนชัยเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีและแจกวัตถุมงคลฟรีให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานชื่นมื่นกันไปทั่วหน้า อันหนึ่งพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ยึดแบบโบราณพระอาจารย์อนุวัฒน์ให้นำเครื่องมือทำมาหากินประกอบอาชีพ มาเข้าร่วมในพิธีด้วย สิ่งที่แปลกตาคือการนำโดรนพ่นยาและวิทยุทรานซิสเตอร์เข้าร่วมพิธีด้วยเนื่องจากเจ้าของเป็นนักจัดรายการเจ้าของสถานีวิทยุ
ปฏิภาหายสัพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาศายะปริตังพรู ธมังคลัง สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัม คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิภวัน สัพพเวรมติกันโตยถาทิโพจะนิพพุโต ภวันตุสัพพมัง ตุจัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสเทียภวัน ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนะสตาสวัสดีภวันตุเต
คนเคยร่วม ทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ กรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เถิด กราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง